กล่องอะไรจ้ะ
พ่อข้าให้ไว้เมื่อนานมากแล้วเป็นกริดอาคมเอาไว้ปราบสิ่งชั่วร้าย
นี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันวะ มันอยู่ในกล่องกับกริดอาคมเนี่ยมาตลอด มันน่าจะมีดีบ้างหรอวะ เอ๊ะยักษ์เอางี้เลยเหรอวะ
ต้องแบบนี้แหละจ้ะ
เม็ดกาแฟ
ฉันต้องตามหามันให้เจอ และถอนรากถอนโคนมันให้สิ้นซาก ครอบครัวฉันจะได้ปลอดภัย
อีผีพวกนี้ มันสั่งสมพลังงานมานาน เราต้องวางแผนให้ดีแล้วหาของดีไปจัดการมัน
ฉันว่าฉันรอไม่ได้แล้ว ฉันจะไปหว่องโสนดเบียงพรุ่งนี้เช้าเลย
ไปสิ เสียงยี่นี่หว่าใช่ยี่เปล่าวะ
ไม่ใช่แน่นอนจ้ะ มันกำลังปั่นหัวเรา มึงมาก็ดีละ กูจะได้ไม่ต้องออกไปตามล่า มึงจะเอาอะไร
อีผีนั้นมันต้องการปั่นหัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เองอุ่นใจได้ ข้าจะอยู่สู้กับเองนี่แหละวะ ยักษ์
ใกล้เช้าแล้วจ้ะ รีบเก็บของไปจัดการมันดีกว่า
ไม่ว่าของวิเศษอะไร ก็ไม่ทำให้อุ่นใจได้เท่ากับคนที่อยู่ข้างๆ เนสกาแฟ Blend and Brew ซองที่อร่อยอุ่นใจทุกหยดไม่เคยเปลี่ยน